สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาชมห้องคอนโดที่ The Niche ไอ ดี ตรงปากเกร็ดนะครับ ก็ห้องนี้เป็นชั้น ยี่สิบเก้า ครับ ขนาด ยี่สิบหก ตาราง ก็จะเป็นลักษณะ หนึ่ง ห้องนอน ภายในห้องก็จะมีโซฟานะครับ ตัวโซฟานี้ก็จะเป็นลิ้นชักอ่าสามารถเลื่อนเปิดปิดได้อย่างนี้เลย โซฟาโต๊ะทานข้าว โต๊ะทานข้าวก็พับเก็บได้ด้วย แล้วก็ชั้นวางทีวีแบบ built-in แล้วก็มีตู้เก็บของ built-in ตรงนี้ ภายในห้องเครื่องใช้ไฟฟ้าก็จะมีแอร์หนึ่งเครื่อง มีทีวี มีตู้เย็นและเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับในห้องนอนก็จะมีตู้เสื้อผ้า built-in เลย แล้วก็มีเตียงแบบ ห้า ฟุต ก็จะมีลิ้นชักด้านล่างเตียงสามารถกันได้นะครับ ความพิเศษของห้องคือวิวห้องนี้สวยมากๆครับ จะเป็นวิวด้านหลังโครงการ ซึ่งพื้นด้านหลังโครงการเนี่ยลองดูสภาพ จะโล่งๆ แล้วก็จะเห็นบ่อน้ำนี่สวย แล้วถ้ามองไปสุดลูกหูลูกตานั้นจะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาครับ เราจะเห็นแม่น้ำเป็นเส้นยาวไปเลยครับ วิวห้องสวยมากครับ ถัดมานะครับ ห้องครัวจะมีประตูกั้นแยกเปิดปิดครับ ก็จะไม่มีปัญหาเรื่องกลิ่นเข้ามารบกวนอ่าจะมีตู้เย็นแบบ สอง ประตูนะครับ มีเคาน์เตอร์ครัว แล้วก็มีตู้เก็บของ built-in ทั้งหมดเลย ห้องน้ำก็จะดูแยกโซนเป็นระบบไว้ชัดเจนครับ ห้องนี้ราคาปล่อยเช่าอยู่ที่ เจ็ดพัน บาทนะครับ ถ้าใครสนใจไงก็สามารถติดต่อนัดชมห้องกับผมได้นะครับโอเคขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม